พูดคุยทำให้ฟังก่อนที่จะออกพรรษา ความจริงว่าจะไลฟ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ เป็นช่วงเวลาวันวันสุดท้ายของเณรที่ สอบนักธรรม การสอบนักธรรมปีนี้ก็ได้กำชับ ลูกเณรบอกว่า ในการสอบให้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเอง ดูซิว่าวัดความรู้ของเราว่า ในการสอบเนี่ยเราจะมีภูมิรู้ภูมิธรรมในการที่ไปตอบคำถาม กับคณะกรรมการมากแค่ไหน ให้เราสุจริตต่อการที่เราเข้าไปสอบ เพราะว่าในวิถีธรรมกรรมฐาน การที่เรามีความซื่อตรงต่อตัวเอง ในเรื่องของศีล โดยเฉพาะผู้ที่เราเป็นนักบวช เป็นนักบวชคือผู้ที่มีคุณงามความดีเป็นอันดับแรกเป็นอันดับเบื้องต้น เป็นผู้นำเขา ชาวโลกไว้เนื้อเชื่อใจว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ว่า ทรงศีลทรงธรรม โดยเฉพาะการสอบเนี่ย ต้องมีความบริสุทธิ์ อย่าให้มีการทุจริตเกิดขึ้นมาได้ อันนี้คือความตั้งใจนะ ที่อย่างที่หลวงพ่อเคยพูดบอกว่า คนที่ฝึกหัดกรรมฐาน ปฏิบัติภาวนา ด้านจิตใจเท่านั้นถึงจะเห็นคุณค่าของศีล จะเห็นศีลเป็นผู้ช่วย ส่วนผู้ที่ไม่ฝึกหัดปฏิบัติภาวนาจะเห็นศีลเป็นภาระ เป็นเครื่องพลุงพลัง ฉะนั้น ทางอะไรก็ตามทีที่จะ ที่จะเอาหัวมุดเข้าไปได้นะ ก็จะไป